ครอบครัวฟอร์ดน่ารักเนาะเข้าใจ เดี๋ยวทุเรียน <laughs> เจ๊เขาบอกว่าเดี๋ยวทุเรียนเลอะเบาะ
ไม่งั้นฉันจะเข้าที่ป่าโกงกลางแล้วนะถ้าไม่ไปอ่ะ
ปะ
ไปก่อน
อ่ะฝากถือโทรศัพท์หน่อย
จะไล่เหรอ
ไลฟ์ไปเลย
โอเคป่ะ
จอยคนชอบ200แล้วก็จะไลฟ์เจ๊ เจ๊ยังมาอีกได้ไหม
ฮะ
เจ๊ยังมาอีก
ทำไม เฮ้ยมันจะนี่หรือเปล่าขับรถอ่ะเดี๋ยวไลฟ์มันจะขิดหรือเปล่า
ไม่ฟอร์ดจะตั้งเป็นอันนี้แล้ว ฟอร์ดตั้งแบบไม่ให้โดนอันนี้แล้ว แต่ว่าคนจะดูไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
ไม่ให้โดนอะไร เนี่ยขอ
ไม่ให้โดนแบนอ่ะ
มันตั้งได้เหรอ
ตั้งแล้ว ตั้งเป็นแบรนด์ของตัวเอง ไปทางไหนบอกด้วยนะ ซ้ายขวา
ขวาก็ได้ทางตอนนี้ศูนย์อยู่นะ
โอ้เจ๊ทะเลแบบ
ระวังเด้อ
โอ้เจ๊ ทะเลสวยอ่ะ
ระวังระวัง
ดู
มองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลัง
โอ้เจ๊ไกลเกิน โอ้ ฟอร์ดเคยมาเด็ดตรงเนี้ย
กอดเอวไม่ได้ค่ะนางบ้าจี้
โอ้เจ๊อากาศดีจัง โอ
ที่ตูนนี่
้ อากาศดีมาก สถานีชุมชนแหลมเสด็จ โอ้เจ๊อากาศดีมากเลยอ่ะ เจ๊อย่าเพิ่งส่องมาทางฟอร์ดนะ ให้ฟอร์ดขับรถก่อน
แหมที่ตัวเองนี่กลัวไม่รอ
เจ๊ไปทางไหนต่อ
ไปนู่นเลย
โอ้อากาศดีจัง
โอ้ยอากาศดี ไปหาเข้าห้องน้ำก่อนนะจ๊ะ
มันมีเล็ดบ้างยัง
ไม่มี นี่
ไหม อู้เจ๊ของกินเยอะ
ได้นู่นแหละห้องน้ำนู่นห้องน้ำอยู่นู่น
เออปะ
ไป
กลับนะ อู้อากาศดีแท
ลม้เย็น มีคนบอกตบหน่อย
ทางนี้นะ
นี่
ห้องน้ำสุขา
โอ้โหแล้วขี่เข้ามาทำไมล่ะ
เอาเหรอ ต้องเอาออกไปเหรอ
โอเค
อ่ะ
ตัวเองนั่งรอนี้นะ
นี่เดี๋ยวไปนั่งรอ
อ่ะ
อู้แล้วกุญแจรถล่ะเอามาเอากระเป๋ามา
แล้วถ้าเธอขโมยของ
ขโมยให้หมดอะ เดี๋ยวรถไปจอดก่อนนะ อยู่แถวๆนี้นะ ห้ามนานเด้อ ซบหน่อย <laughs> โอ้ผมพังเลยอะ โอ้ทุกคนอากาศดีมาก แป๊บหนึ่งนะขอล็อกรถดีๆก่อน เดี๋ยวพาไปดูนะฮะทะเล เดี๋ยวพาไปดูทะเล นี่นะครับ อากาศดีดี
เข้าหน้าฝนแล้วเราก็กลับอยู่แล้วเราไม่ได้อยู่ตลอดอยู่แล้วเพราะช่วงนี้หน้าแล้งเนาะช่วงหน้าแล้งเราขออยู่หน่อย ก็มีคนไม่พอใจก็มีอยู่
โอ้ลงไปเลยดีกว่า ซึบ อากาศดีมากมากเลย มาสองคนเหรอใช่ครับมาสองคน เป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่าไลฟ์นานมากๆอู้อากาศดีจัง โหอากาศดีมากเดี๋ยวให้ดูนะฮะ เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูเลย โอ้ยอากาศดีมาก โอ้ ดูดิทุกคน โคตรดี บอกไม่ถูกเลยอ่ะมันแบบมันดีมากแล้วเราไม่ได้เที่ยวทะเลนานแล้วด้วย อ่ะถ่ายสิฮะรออะไร ลงไปหาข้างล่างดีกว่า โอ้ สนุกไหมคะ อู้อย่างดีอ่ะ ไปเริ่ม เดี๋ยวขอถ่ายวิดีโอก่อนนะครับ มันเห็นขยะด้วยโอ้ยมีเปลือกทุเรียนด้วยวะ 1 2 3มาฮะใครอยากได้วิวสวยแคปไปเลยครับ นั่งชิลอยู่ริมหาดทราย นั่งยิ้มแล้วจากไปได้แต่คิดถึงเธอและเขา อือหือ โคตรสวยอ่ะพี่ กูแล้วดูท้องฟ้าดิมันแบบ โอ้โหมันแบบมันแบบมันบอกไม่ถูกอ่ะ พาเจ๊กลับสู่ทะเลเฮ้ยใครวะ เดี๋ยวขอถ่ายวิดีโอแป๊บ นี่นะฮะนี่วิธีการถ่ายรูปนะฮะทุกคนเวลาเราถ่ายทะเลเนี่ยเราให้เอากล้องกลับแบบนี้เลย มันถึงจะสวย ถ่ายเป็นวิดีโอพอนี่เห็นไหม มันจะดูแบบ smooth มากๆนี่เดี๋ยวนะ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวนะฮะ โอ้โห บรรยากาศโคตรดี อุ้ยมันเริ่มขึ้นเราเริ่มขึ้นสูงแล้วขึ้นสูงแล้ว แพนกล้องหน่อยค่ะได้ครับนี่ นะฮะ โอ้อากาศโคตรดี นี่ฮะ ให้คนดูกลับหัวเพื่อความสวย <laughs> โอ้โห ไปเรื่อยๆเลย นี่นะฮะเอาไปลงสตอรี่สวยๆได้เลยครับทุกคน โคตรงาม อยากไปเที่ยวทะเลเลยมาเลยครับพี่ เดี๋ยวเราลงไปอีกสักนิดหนึ่งดีกว่าเนาะ เพื่อแบบให้มันสวยๆหน่อยนี่ อู้น่ากลัวว่ะ น่ากลัวว่ะคลื่นโคตรแรง โอ้โหโคตรสวย ตรงนี้เรียกว่าที่ไหนคะทะเลครับผม ตรงนี้เรียกว่าทะเลครับ โอ้โหโคตรดี อย่าลืมไปรับพี่แพรรี่นะคะเออว่ะลืมเลย คุ้มแล้วคุ้มแล้วเดี๋ยวขออีกนิดหนึ่งนะฮะ1 2 3ใครที่ไม่ค่อยได้มาเที่ยวทะเลนะฮะนี่ถือว่าได้แบบมาเที่ยวด้วยกันเลยนะฮะ ว้าว ว้าย เปียกเลย เจ๊อย่างดีเลย
แน่นอนอยู่แล้ว เพราะที่นี่คือจันทบุรีค่ะ
แถวไหนคลื่นแรงมากเจ๊
ไม่เห็นนะคะทะเลเนี่ย
สวยมากเลยนะฮะ ให้คุยกับ FC
อะไร
ให้คุย ขอถ่ายวิดีโอครับ
หาดอะไรคะหาดเจ้าหลาวค่ะ หาดเจ้าหลาวโอ๊ย เลิศ เด็กน้อยค่ะ เด็กน้อยชอบทะเล เดี๋ยวพาไปดูเด็กน้อยนะคะลูกมาเล่นทรายค่ะ ใครลืมรองเท้าไว้มาเอาได้นะคะ
วิดีโอแบบนี้เลย เห็นไหมสวย
ใครอยากดู
FC ไง ถ่ายวิดีโอให้หน่อยสิ
<laughs> ไม่ถ่าย
ถ่ายวิดีโอให้ฟอร์ดอะแบบเดินกลางทะเลอะไรอย่างเงี้ย
วุ่นวายอะไรไปหมด
ได้อะ
1 2 3 feel พระเอกเวอร์
ได้ไหมอ่ะ
ได้ก็ไปดิชิวๆไปสิ
ขอดูก่อนขอดูแนวก่อน ว่ามันประมาณไหน
วุ่นวายไปหมด ทำมันนั้นทำมันนี้
มืดอ่ะ
ไปดิฝั่งโน้นไป ก็แสงมันจะหมดแล้ว
ฝั่งนี้แหละ เนี่ยประมาณนี้เจ๊
ก็เร็วๆสิ
เดี๋ยว
วุ่นไปหมด
เล็กประมาณนี้ประมาณนี้นี่ให้เห็นประมาณนี้นะไม่ต้องเห็นขยะเยอะ
รู้ไม่ทำไมแม่ถ่ายเองล่ะ
แป๊บนึงขอนิดนึง
เออเอา ได้ยัง เออ
เนี่ย
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว เออ feel พระเอก MV เวอร์นะคะ
อ๋อ
เออ
ได้ไหม
ได้ <laughs> ไปตัดเอาเอง
อู้ดูดีจัง สวยสวย
ลองดู <laughs> มีคนบอกว่าหวานหวานหน่อยสิเขาบอก <laughs> ไม่หวานค่ะ เรามีหลายรส
คือน่ารักดี
ก็ต้องน่ารักอยู่แล้วแหละฉัน
ขอเป็นรูปบ้างได้ไหมอ่ะ
เป็นคนถ่าย เดี๋ยวรูปเดี๋ยววิดีโอเดี๋ยวอะไร วุ่นไปหมด เออ <laughs> เออมีหวีด้วยนะคะ ว่าไม่ได้
ได้ไหมได้ไหม
ได้ เดี๋ยวนะ เออ <laughs> feel แบบพระเอกเวอร์
อ๋อ เอ้ยน่ารักอ่ะเจ๊อย่างสวยเลยขอดิเอ้ย
เออเรื่องนี้สวย
เดี๋ยวเอาอีกเอาอีกเอ้ย
เร็ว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 
เดี๋ยวเจ๊เดี๋ยวเอาอีกเอาอีก
นี่เมียนะไม่ใช่สาวใช้
เจ๊ขออีกนิดนึง สวยสวยสวย
เดี๋ยวถ่ายนั้นถ่ายตรงนี้ถ่ายตรงนู้น ถ่ายไปแล้วก็ไม่ค่อยจะลงไม่ค่อยจะอะไร
ลงนี่เดี๋ยวลงเลยวันนี้เนี่ยรอกดไลค์ได้เลยนะฮะทุกคน
<laughs> เออ เออ
เจ๊หันกล้องมาทางนี้ด้วยสิ
โอเค
เออ
เออ แอคเวอร์หล่อมากมั้ง เออเหมือนหล่อ เออเออ ว่ายไปลงไปเลย
พออยู่แล้วอยู่แล้ว เฮ้ยโคตรดี
ไหน
ได้เนี่ยรอเลย
ก็ดีแหละใครเป็นคนถ่ายฉันเป็นคนถ่าย
แฟนเป็นคนถ่าย
เอ้ยแฟนเป็นคนถ่าย น่ารักจังเลย
ปะเดี๋ยวเรากลับแล้ว โอ้ โอ้ เจ๊ทำใหญ่แท้ โอ้
ไอ้ฟอดเดี๋ยวช่องบินตลอดชีพนะเออ
รูปคู่ด้วยค่ะไม่มีคนถ่ายให้ครับ ปะ
ดูปลาปลากระเป้า
อ้าวรองเท้าฟอร์เหรอโอ้นี่ อันนี้ปลาปลากระเป้าจริงเหรอ
นี่ไง
จริงเหรอเจ๊
เนี่ยปลาปลากระเป้า
เหมือนทุเรียนเลย
ปลาปลากระเป้า
มันอันนี้มันตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว
อู้
ทุกคนปลาปลากระเป้าขายต่อ500
เอาจริงเหรอมันขายได้เหรอ
ดูเหม็นมาก
มันกินได้ไหมมันกินได้ไหม เจ๊ปลาปลากระเป้ามันกินได้ไหม เจ๊
บ้ามันกินไม่ได้มันมีหนัก เนี่ยรองเท้าใคร
ไม่รู้ ปะ ทุกคนเราจะเดินทางกลับแล้วนะครับ
ตลกจ้ะ ยัง
<laughs> เอาเหรอ หาอะไรกินก่อนเนาะ อูอากาศดีจังวะ เป็นอย่างนี้พอจะบ้านแบบดีมากเลยติดทะเลติดภูเขา
จะมาเป็นเขยจันไหม
เออถ้ามีแบบนี้มาอยู่ ชอบ
อะไรวะไอ้น้อง
<laughs>
พี่เหนื่อยว่ะ
ฟอร์ดบอกฟอร์ดปอกทุเรียนเหรอ thank you ฟอร์ด ตะกี้ฟอร์ดปอกทุเรียน คืออะไรอ่ะ
ตะกี้
จะไปจับทำไมเขาถาม
จับอะไร
จับปลาปลากระเป้าไง
เหม็นมาก
เออ
เหม็นนะ เหม็นปลาปลากระเป้า
อูเจอากาศดีมากเลยอ่ะชอบมาก เดี๋ยวเอาไปลงใส่เพลงน่ารักน่ารักลง TikTok ดีกว่า อู้คนดูเยอะเด
วิวดีไหม
ผัวอย่าทำเมียอย่างนี้สิ
นะจุ๊บก่อน
เออเจ๊คนมองอ่ะดู
เอาก็เรื่องของเขาสิ
คนมองอ่ะ
ก็เรื่องของเขา
แพรรี่ลุคนี้คือชายแท้มาก อนาจารได้หนิที่สาธารณะดิ เจ๊ ไหนของกินฟอร์ดหิวมากเลยเนี่ยเจ๊ไม่พาไปสักที
ก็ขับเอาไป ก็ขับรถออกไปไป
ปะ งั้น
มาถ่ายตรงนี้รูปนึงซิเซลฟี่อ่ะเราต้องขา
ได้มา
เราอยู่ข้างหลังอ่ะ
ไปแคปเอาใน TikTok ก็ได้
มันไม่สวย
อ่ะเหรอ มาโทรศัพท์มา
เดี๋ยว
เธอช่างเหมือนจะเป็นดอกกุหลาบแต่เวลาเดินผ่านจะกันดอกไม้
แบตหมดเหี้ย ทุกคนแคปให้หน่อย ทุกคนแคปให้หน่อยค่ะ อย่ากล้องต่ำสิอ้วน สูงไป
ผมฟอร์ดเหมือนแบบ ไก่แล้วอ่ะ
เหมือนคนที่แสดงเรื่องไอ้นี่เลยอ่ะ ผีปอบอ่ะ
<laughs> ตลกแล้วตลกแล้ว ทุกคนไปแล้วนะ
ไปเถอะ
จะกลับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะเดี๋ยวจะเอาคลิปน่ารักน่ารักรูปน่ารักน่ารักมาให้ชมนะครับ บ๊ายบาย see you ครับผม